เหยียบก็มีครับแตกเลย นี่ครับสะอ่อนคักเลย จุ่มเดียวหกหลายเลย เหมือนกับดอกบัวเลยเนาะ ปรับเลยครับผม โอ้ยเพื่อนๆสดๆมันๆเลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมาดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลยใช่เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยดูดิ สวัสดีครับผมแล้วก็จุงกะซัมไซกวนะครับผม วันนี้ก็จะพาไปเก็บเห็ดอยู่เนาะ ไปดอยนี่ใกล้ๆเดี๋ยวพี่น้องนี่ผมบ้านผมอยู่บนดอยสิครับผม อันนี้บ้านผมครับผม <laughs> อยู่บนเขาปูนทางผมก็แม่นครับดอยนี่ก็มีเนาะนี่ดอยนี้เห็ดก็ขึ้นครับผมแต่บ่เคยไปดูแล้วล่ะนะครับผมจะว่าสิไปดอยแถวๆนี้ครับนี่มองนี้ครับไปเบิ่งเพิ่งมีนี่ใกล้ๆบ้านนี่ครับบ่ได้ไกลได้ครับนี่ ฝั่งนี้ก็มีเขาข้างหลังนี่ก็มี ข้างหน้าฝั่งนี้ก็มี เขาอ้อมบ้านนะเนาะโอเคเพื่อเสียเวลาเนาะไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ แต่ตอนเช้าชั่วโมงนี้มันจะเป็นทะเลหมอกนะครับผมบ้านผมแบบทะเลหมอกถึงนี่เลย คันยามฝนตกนะครับมันจะมีตอนเช้าทุกมื้อทุกมื้อเลยเดี๋ยวมื้อหลังสิพาเบิ่งตอนเช้าๆถ่ายแต่เช้าให้เบิ่งนะก่อนเปิดคลิปอยู่นี้เลยโอเคเพื่อเสียเวลาครับผม มาพอเห็ดก้อแดงครับผม เห็ดก้อแดง ดอกน้อยบ่ครับ อุ้ยเป็นสะอ่อนสักน้อง เนี่ย เห็ดก้อแดงอุ้ยยังอื้อฮือแต่ใบไม้นี่ แดงอื้อฮือมันไม่เหลืองอื้อฮือ นี่ครับ มีจักดอกนี่5 6 7 ดอกครับผม ก็ขนาดนะครับ แทบสิบมีดินเลยติดเลย ดอกน้อยพอนี้พี่น้อง โอ้พี่น้อง งามขนาดพี่น้อง ทำเวลาครับผม เก็บเห็ด งามอ่อนคัก ลงมาดอกหนึ่งพี่น้อง แต่เจอฝูงง่ายๆแบบคืออีพีก่อนนะ แต่ฝูงนึงสัก100ดอกเลย200ดอกเลยกันมันมีได้ครับเห็ดแบบนี้มันเป็นร้อยๆดอกนะครับ ฝูงนึงเป็นหลาย เป็น200ดอกมั้งครับ แต่กระตาหนึ่งพอใส่ดอกครับมันถ้าเจออีหลีมันหลายอีหลีครับ พี่น้องเห็นยังมันแดงๆวะมันแม่นเห็ดบ่ พี่น้องเฮ้ย นี่กอแดงวะนี่ เฮ้ยพี่น้องเห็ดกอแดง โอ้พี่น้องเห็ดกอแดงอยู่นี่ไหม โอ้พี่น้องแม่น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 พี่น้องเจอแล้วพี่น้อง โอ้นี่เด้พี่น้องกำลังขึ้นครับผม นี่ครับกำลังขึ้น นี่ครับ โอ้พี่อยู่นี่เองครับนี่อยู่นี่เองครับ โอ้นี่หลายขนาดครับผม ไปดูไปดูไปเบิ่งดูครับ นี่ครับ เป็นสายเลยครับผมนี่ พี่ครับลงไปนี่เลย นี่เป็นสายเลยครับเหยียบได้นี่ครับผม ป๊าดพี่น้อง คุณลงไปพูนเลยไหม นี่แม่เหมือนครับผมนี่ นี่ครับนี่ อู้ สมพรปากอีหลีครับผม เห็ดสงสัยเต็มกระตาแล้ววะนี่จัดสิครับจัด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  นี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมเปิดหญ้าออกครับผม ผมเปิดนั่นออกมาแล้วให้เบิ่งครับเต็มๆเลยครับผม พูนครับ แดงหมดเลยครับผม นี่ ครับแม่มั้ยครับผมนี่ นี่ครับ หมูเดียวนี่อันนี้ถือว่ายังน้อยนะครับผมนี่พูดนะ เก็บครับผมเก็บครับผม สะอาดขนาดครับแทบไม่ต้องเห็นยังเลย สะอาดครับ แทบไม่ต้องตัดเลยครับ ข้างนี้เรื่องก็มีครับผม นี่ อันนี้ดอกน้อยครับถ้าเป็นดอกไง ก็แดงหลวงโอ้บาน งามครับ แค่สิไม่ยังติดเลยครับ พี่น้อง หลายขนาด อู้ ฝนสิมาอีกแล้วเงินหลาย แทบไม่ต้องหาพี่น้องอยู่หลังกล่องอันหนึงเด้อ นี่ครับดอกงามเลยหลังกล่อง บ่ต้องตัดเลยครับผมเห็นปะ อู้ ปลาพี่น้องเอ้ยนี่คักๆเลยวะนี่เท่าแล้ว นี่ งามขนาดเลยนี่ เหยียบก็มีครับแตกเลย คักครับผม อู้หักหมดเลยครับดึงออกมาบ่ได้เลย ฝนครึ้มมาพี่น้อง ยุ่งกันหลาย ป๊าดพี่น้องเอ้ยเงินหลาย อันนี้ดึงแตกเลยไปโอ้ยพี่น้องเสียดายของดิ อันไหนวะ ขึ้นมา3เลยครับผม โอ้ยน่าหักดี ยุงใส่กันวะสัน โอ้ยคักขนาดเป็นน้ำมันกึบเลย โอ้แตกเนาะ โอ้ย โอเค เครื่องขึ้นดับวะ พี่น้อง มันขึ้นดับวะ อู้อันนี้สามอันงามเลยครับผม อู้ดัง นี่แก่แล้วครับผม โอเค แตกย่อย นี่งามๆครับพี่น้องเอาสอนคักพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องห่วงข่อยเลยบัดนี้ คักขนาดครับผม อุ้ยเก็บเอาเก็บเอาพี่น้อง คักขนาด โอ้เกะกะอีหลีครับพี่น้องเอ้ย โอ้งามพี่น้องบดมีดินติดเลย นี่ หักเอาเลย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน คักขนาดครับผม แจมแจม อู้แตกพี่น้องเอ้ย โอเคเพิ่มหมดยังนี่ นี่ดอกนึง เดี๋ยวตัวมันแตกซ้ำโอ้ย พวกพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเคครับผม คักขนาดเลย พี่น้องโอ้ อันนี้แตกเสียดายพี่น้องเอ้ย โอ้ดินตกใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ครับ คักขนาดเลยครับผม จูมเดียวเต็มตะกร้าลานเลย อันนี้ถือว่ายังน้อยเลยครับนี่ บางหมองหลายกว่านี้ครับผม อันนี้มันเถาปะครับเถาครับผม อุ้ย แตก โอเคทางใดทางข้างบ่ ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี โอ้ติดโอ้ย ขออภัยขออภัย โอ้โน่นนี่ งามครับข้างหน้าก็มีครับผม นี่ก็ขายกล่องอู้นี่ อันนี้แกนะครับบอกเอามันแก อู้ข้างหลังครับผม นี่ดอกนึงอยู่นี่ครับผม โอ้ยนี่บักงามเลยแดงแป๊ดเลยนี่ โอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ยนี่ดอกงามๆขันเจออีกฝูงหนึ่งซ้ำนี่เอาไปประเมินได้นะครับผม ขันเจออีกฝูงหนึ่งนะ เพราะมันใช่ล้นตะกร้าแล้วครับผม แต่เจออีกฝูงหนึ่งนิดหน่อยก็เอานะให้มันเต็มตะกร้านี่นะก็สิพ่อละคิดว่านะ ขอให้เจอเด้อ แต่ที่จะปาจะเขาเอ้ยลูกขออีกสักฝูงหนึ่งพ่อให้มันเต็มตะกร้านะก็สิพ่อสิบ่เอาต่อแล้วล่ะหมานขนาดครับผม นี่ครับเจออีกแล้วครับผม วันหนึ่งผมเก็บอยู่มุงข้างต้นไม้นี่ฝั่งพูนใกล้ๆกันนะครับบ่ฮอดประมาณ5 เมตรนะคนละฝากต้นไม้ใหญ่นี่ครับ มาอยู่อีกฝากหนึ่งนี่ ยางเกือบเหยียบพี่น้องพี่ และอีกใกล้ๆกันอีกหลายครับ20 กว่าดอกนี่30 ดอกครับอยู่นี่นี่แม่นหมดครับผมนี่ คุณครับ แต่มันก็เหยียบนี่ผมไปเห็นครับมันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ โอเคครับผมเก็บเนาะครับเนาะ นี่ โอ้น่ารักดีครับผม โอเคครับผม โอ้ย สอนคัก น้องจะยิบมันได้ดีเลย มองเดียวเกือบเต็ม โอ้หมานขนาดครับผม โอ้มองนี่ไหม นี่ครับสะอ่อนคักเลย จุ่มเดียวหกหลายเลย โอ้ อือหือ พี่น้องไกลแล้วใช่ไหม นี่อันหน่อยไปเอา พี่น้องเอ้ย สะอ่อนคัก ฟุกอีหลีครับผม หมาน หมานหมานครับ โอ้มองนี่พี่น้อง สีดอกเลยครับผม โอ้ อันนี้แตก โอ้ ดอกนี้งามครับผมโอ้ อันนี้ ตุ่มๆพี่น้อง คักขนาดเลย โอ้ กูเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ผมกวาดใบไม้พี่น้องรุดมันเลยวะดีนะผมมาเหยียบเนี่ย มันรุดอ่ะอยู่ใต้ใบไม้ครับนี่ นี่ครับ เกือบเหยียบ พี่น้องสุดยอดแล้วเพื่อน นี่ครับ จะได้อีกนิดนึงครับให้มันเต็มกระตานะจะมีป่ะเนาะอยากได้อีกนิดนึงครับ คอยลูกเจอเด้อ สักนิดนึงก็ยังดีครับผม ให้มันเต็มกระตานะคืออีเพียงก่อนพวกขนาดครับ ให้มันหล่นเลยสินะมันจะงามเนาะ อันนี้มันปิ้มปิ้มอยู่เพราะมันสูงอยู่เลยครับนี่ ให้มันจุนี่เลยเนี่ยมันจะงามโอเคเนาะไปเบิ้งอีกครับผม ได้ยินเสียงฝนครับผม นี่ฝนตกอยู่ไกลๆอยู่นี่เอง มันที่เกือบคลิปอันนี้จะได้ไลน์ว่าจะให้อีกนิดนึงนะให้ปิดคลิปครับผมว่าจะให้นิดนึงครับผม ผมจะมาเดี๋ยวฝนได้นิดนึงค่อยมา เก็บแล้วคลิปก่อนครับผมได้ไลน์ครับผม เจอเห็ดครับโอ้นี่โอ้พี่น้อง นี่ไปเจออีกแล้วครับผมกอแดงครับนี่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  เต็มตะกร้าครับผมนี่ครับ นี่ครับผมแม่นเหมือนเขาเนี่ย โอเคครับผม เก็บเท่าเก็บหน้าเต็มพอดีแล้วมั้งนี่ครับผมว้าวสุดยอดสุดยอด เก็บครับเก็บครับ